โอ้บูด้าบูด้า
ลานบูด้า
แม่น้ำตาปีแม่น้ำตาปี
เห็นกินยา น้ำเยอะมาก
โอ้น้ำแบบเรียกว่า ใช่ ถนนคนเดินอยู่ที่นี่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน แถวนี้ก็คาเฟ่เยอะเหมือนกันนะ
เรียงแม่น้ำ
เออ เฮ้ย รูปอะไรวะ ลอดใต้สะพานไป แล้วตรงนั้นก็จะเป็นศาลหลักเมือง จากตรงสะพานด้วยนะ ขวามือเนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ยกเข่ง
ยกเข่งยกเข่งคืออะไรครับ
ร้านข้าว
ร้านข้าว มันเป็นร้านพวก มันมีเมนูนะยกเข่งเป็นโล่งโต้งก๋วยจั๊บผักบุ้งไต่ลาว ไส้หมูตือฮวนขนมหวานข้าวเหนียวมะม่วง นี่ดูที่ เพียบเลยคนเยอะมากเลย หิวไหม หิวไหม โอเค ตอนนี้อยู่ไหนครับ
ร้านยกเข่ง
ร้านยกเข่ง
ใช่
เข่งเข่งคืออะไร
มันคือเข่ง
เข่งก็คือที่ใส่ขนมจีนไหมเป็นเข่งเข่ง ยกเข่งก็คือยกเข่ง
ที่ใส่ปลาทู
เออใช่ใช่ เป็นร้านอาหารได้มิชลิน2024นะครับ มิชลินนะครับมิชลิน
เจ็บปาก
อืม
ปากเป็นแผลเหงื่อถลอก
อ๋อ อืม บรรยากาศภายในร้านนะครับ คนแน่นเลยครับ คนเยอะมาก
มันมีอย่างหนึ่งอะเขาเรียกว่าจังไม่รู้มันเป็นข้าวเหนียวลอง
สั่งค่ะ
สั่งหนึ่งถ้วย กระเทียมกรอบสองถ้วย แล้วก็แตงไทยที่ทอด เฮ้ยมันมีมาสามอันว่ะ
มีน้ำนิ้วชี้
ก็คือเรียกว่าอะไร
จัง
จัง อันนี้แตงไทย อันนี้อะไรครับ
จะเป็นหมี่น้ำใสกระดูกหมูก๋วยจั๊บจะเป็นน้ำข้นเครื่องในหมูผักบุ้งไก่ราวจะเป็นสลัดผักไส้หมูสับ
นี่พิเศษหรือธรรมดาวะเนี่ย
อะไรนะ ร้านนี้คืออะไร
สั่ง อันนี้ก๋วยจั๊บพี่สั่งมาพี่สั่งก๋วยจั๊บไก่นั่นมาอย่างละถ้วยแล้วก็ไอ้นี่คนละ
อันนี้คืออะไร
อันนี้โล่งโต้ง
อ๋อ ค่ะก๋วยจั๊บอยู่ตรงกลางใช่ไหม
จั๊บอยู่ตรงกลาง ขาดอีกหนึ่ง
น่ากินน่ากิน
อ่ะ อันนี้ลินกินได้เลยลูก ขยับขนมออกก่อน ไม่อยากกินขนมก่อนได้ไหมอ่ะ
อันนี้ผักบุ้งไต่ลาวอันนี้
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บพิเศษ
เอ้ยไม่ใช่อะไรนะโลงโต้ง
ลงโต้งอันนี้ลงโต้งอันนี้ก๋วยจั๊บ
นี่ก๋วยจั๊บ อันนี้
อันนั้นไต่ลาว
อ่ะ
อันนี้ผักบุ้งไต่ลาว มันคืออะไรผักบุ้งไต่ลาว
เขาบอกว่ามันคือสลัดค่ะ
วันนี้เรามาชิมอาหารมิชลินกันนะครับ
หนิง เป็นไง ชิมไม่สิง
อร่อย อืม
อ่ะลินลินลินกิน ลินกิน
อร่อยอร่อยอร่อย
หนิงถ่ายลินมาหน่อย
อันนี้รสชาติมันแปลก
อืม
ๆบอกว่าร้านขายยาต้องไปอีกล็อกนึง
ไปไหม
จะเดินไปไหม
ไป
ตรงเนี้ยเหรอ
คาเฟ่เยอะมาก ตรงนี้เขาก็เรียกว่าเป็นตลาดศาลเจ้านะครับ ตลาดกลางคืนก็จะเริ่มมากลางตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงประมาณ3 ทุ่มนะครับมีทุกวัน แถวนี้ก็มีคาเฟ่เยอะ
น้องเนี่ยจริงๆเป็นก๋วยเตี๋ยวตัวข้างล่าง แม่จำอะไรได้
เขียวใบเตย
เยอะมาก เดินเดินไปเนี่ยไม่รู้กี่อันอันนั้นก็ไม่เห็นบ้าง น่ารัก เดี๋ยวเราเดินไปข้างศาลเจ้า รถเราจอดอยู่ซอยนี้ ข้ามตรงนี้ก็ได้นะพิม พิม
มินอ้าว ไปข้าม
นะว่าคาเฟ่เยอะ คาเฟ่แบบ นี่เมืองเก่าเนี่ยรู้สึกบ้านอยู่ที่บ้านเลย ข้างล่าง มันเป็นเมือง
ไป
ซ้ายซ้าย
อ้าวแล้วกุญแจรถอยู่ไหนเนี่ย
ตอนเดินลงจากรถนะลมแบบ